ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือพริกนะคะ แล้วก็โหระพาค่ะ ล้างแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เป็นโหระพาที่ปลูกเองนะคะ ใส่ทั้งก้านทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ กระเทียมก็ประมาณกำมือนึงเนาะ พอดีตำไปแล้ว แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ และที่ลืมไม่ได้เลย มะนาวจ้ะ เดี๋ยวเราจะวันนี้จะมีสิ่งที่พิเศษนิดนึงที่เราจะใส่นะคะ เดี๋ยวเราคอยตามดูกันค่ะ ใส่ทั้งหมดลงไปแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมะนาวค่ะ สามลูก ก็ใส่น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเติมอีกอย่างหนึ่ง เติมน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เติมเลยค่ะ ถึงเวลาชิมรสแล้ว อืม เปรี้ยวเค็มหวาน ถ้าใครที่ชอบรสอื่นก็ใส่ตามใจเลยนะคะ แค่นี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะของเรา วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ให้กัน และกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ